สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับคุณเบียร์ Channel นะครับผมก็วันนี้ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็ได้ ทดลองนะครับเลี้ยงกุ้งนะครับ เห็นเขาเลี้ยงกุ้งแล้วก็ได้ผลนะครับ ผมก็เลยอยากลองเลี้ยงบ้างนะครับ ผมก็ได้ ซื้อกุ้งมานะครับ ผมอันนี้คือวันแรกนะครับที่เรานำมานะครับ ผม น้องก็ค่อนข้างที่จะสดชื่นนะครับ ผม นี่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ แต่ยังไม่รู้วิธีเลี้ยงนะครับ ใครที่ รู้วิธีเลี้ยงนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาแนะนำได้นะครับ ที่ YouTube นะครับคุณเปีย Channel นะครับผม อันนี้คือ เป็นกุ้ง ก้ามแดงนะครับ ก็คือเป็นสายพันธุ์ จีนนะครับ ที่ถูกพัฒนานะครับ มาอยู่ในไทยนะครับ ผมก็ ค่อนข้างที่จะ น่ากินอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่อยู่พอสมควรนะครับผม แต่เขาบอกว่าเนื้อมันแข็งนะครับ ผมเนื้อน้อยนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่าเราพัฒนานะครับ เยอะๆๆจริงๆนะครับ ผม เนื้อกุ้งของพวกนี้นะครับ ก็จะ ราคาถูกลงนะครับ ผมแล้วก็ เลี้ยงไว้กินที่บ้านได้นะครับ ผมไม่เลี้ยงไม่ยากเหมือนกุ้งขาวนะครับ ที่ต้อง มีสารอาหารในน้ำเกลือแร่ในน้ำเยอะแยะนะครับ อันนี้สามารถเลี้ยง ในบ่อดินได้นะครับ ผม เป็นการทดลองเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ เราได้ทำการศึกษามานะครับ ผม จะรอดไม่รอดก็ต้องมาดูกันนะครับ ว่าจะอยู่ได้กี่วันนะครับ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมมาจากการขนส่งนะครับ ผม ก็ทดลองเลี้ยงนะครับพี่ๆเลี้ยงเล่นๆขำๆไปนะครับเดี๋ยวข้างหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเลี้ยง ชนิดอื่นนะครับ ผมก็เดี๋ยวติดตามนะครับ ว่าเราจะเอาอะไรมาเลี้ยงอีก <laughs> ก็นั่นแหละครับ ผมว่างๆก็เลี้ยงไปเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับ กุ้งของเรานะครับ กุ้งก้ามแดงนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ